พี่นิด ทางโรงพยาบาลก็แจ้งมาแล้วนะพี่ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาเนี่ยเขาจะยุติการรักษาพี่แล้วก็ไม่จ่ายยาให้พี่แล้วนะ
ยายฟ้า แกก็รีบโทรหาลูกชายแกสิ เพราะเราให้เงินลูกชายแกไปสองล้าน เราได้เงินค่าชดเชยมา ลูกชายแก คงไม่ปล่อยให้ฉันอยู่แบบนี้หรอกนะ
โอ้ยพี่นิดไอ้น็อตน่ะเหรอฉันโทรไปหามันแล้วแต่มันไม่รับสายฉันแถมยังปิดเครื่องด้วยฉันก็เลยตามไปที่คอนโดอะแต่พนักงานเขาบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่ามันย้ายออกไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่นิดโอ้ยมันทำอะไรไม่เคยสนใจพวกเราเลยเนี่ย
ยายฟ้า แกลืมไปแล้วเหรอว่าเรายังมีมายอยู่ แกรีบโทรไปหามายสิ ให้มายมาช่วยจ่ายค่ารักษาให้เราก่อน แล้วถ้าฉันหายดีแล้ว พวกเราก็กลับไปอยู่กับมายที่บ้านนะ
ได้สิพี่ ถ้างั้นฉันจะโทรไปดูนะ ฮัลโหลมาย ตอนนี้อาการป้าหนักมากเลยนะลูก มายกลับมาหาป้าหน่อยสิ ถ้าเกิดว่ามายมาตอนนี้ยังจะพอทันอยู่นะมาย พวกเราสองคนคิดถึงมายมากเลยนะลูก อยากให้มายกลับมาหาพวกเรานะ
เหรอคะ สิบปีแล้วนะคะ ที่แม่ไม่ได้โทรหามายเนี่ย แม่จะมาคิดถึงมายตอนนี้เนี่ยนะคะ นี่แม่มีเรื่องอะไรกันแน่คะ พระอาทิตย์ก็ไม่ได้ขึ้นทางทิศตะวันตกเลยคะ ทำไมถึงโทรหามายได้ล่ะ แม่มีแผนอะไรกันแน่
มาย ตอนนี้อาการป้าหนักมากเลยนะลูก แล้วหมอเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มีเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลน่ะ เขาจะยุติการรักษาแล้วก็ไม่จ่ายยาให้แล้วนะมาย มายมาช่วยหน่อยสิลูก มาช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ป้าหน่อย
ไปหาลูกชายสุดที่รักของแม่สิคะ จะมาขอความช่วยเหลือจากมายทำไม ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันจบไปตั้งแต่สิบปีก่อนแล้วนะคะ ตอนนั้นเรื่องค่ารื้อถอนบ้าน แม่เป็นคนตัดขาดกับมายเองไม่ใช่หรือไงคะ แม่บอกว่า จะไม่มีทางมาขออะไรจากมายอีก แม่ลืมแล้วหรือไง
มาย ถ้าเป็นเรื่องนั้นอ่ะแม่ยอมรับนะลูกว่าแม่เป็นคนผิดอ่ะ แต่มายจะมาโกรธมาเกลียดพวกเราสองคนแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วอีกอย่างไอ้บ้านหลังนั้นมันขายได้สองล้านก็จริง แต่มายอย่าลืมสิ มันเป็นทรัพย์สินของแม่กับป้านะ แล้วที่สำคัญพวกเราก็เคยให้มายไปแล้วสองหมื่นแต่มายปฏิเสธเอง เพราะงั้นจะมาโทษพวกเราได้ยังไง
เงินตั้งสองล้านแต่แม่ให้มายสองหมื่นเนี่ยนะคะ แม่ แม่อย่าคิดว่ามายโง่เลยดีกว่าค่ะ มายไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านมาเขาก็บอกแล้วว่าทุกคนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังนั้นมีสิทธิ์ได้เงินเท่าๆกัน แต่ว่าตอนนั้นมายแค่ไม่อยู่บ้านแล้วแม่กับป้าก็ปิดเรื่องนั้น แล้วก็ไม่ให้เงินนั้นกับมาย มายเองก็เป็นลูกแท้ๆกับแม่เหมือนกันนะคะ ทำไมแม่ถึงทำแบบนั้นกับมายคะ
มายฟังแม่ก่อนสิลูก ตอนนั้นมายก็น่าจะรู้ว่าแม่อึดอัดแค่ไหน ก็น้องชายแกมันอยากแต่งงานใช่ไหม มันก็เลยอยากได้เงินเป็นค่าสินสอดแล้วก็ไปซื้อบ้านซื้อรถนะมายแล้วถ้าเกิดว่าแม่แบ่งให้แกตอนนั้นน่ะ งานแต่งน้องก็ต้องล่มสิมายแม่ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตัดสินใจแบบนั้นน่ะมายน่าจะเข้าใจแม่ไม่ใช่หรอ
ตั้งแต่เด็กจนโต มายรู้อยู่แล้วล่ะค่ะแม่ ว่าแม่กับป้ารักน้องมากกว่า ไม่ว่าอะไร แม่ก็ให้น้องทุกอย่าง ต่างกันกับมาย ตอนนั้นที่ฐานะของบ้านเราย่ำแย่ มายไม่เคยขออะไรไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยสักนิดเดียว แต่มายสอบติดมหาวิทยาลัย มายแค่อยากเรียนหนังสือ แต่ไม่มีใครอยากให้มายเรียนสักคน บอกให้มายทิ้งการเรียน แล้วก็ออกมาทำงานเพื่อส่งน้องเรียนอีกที แต่กับน้องไม่ว่าน้องอยากจะได้โทรศัพท์ได้คอมพิวเตอร์หรืออยากได้อะไรเนี่ย แม่กับป้าก็หาซื้อให้น้องจนได้ ไม่เคยพูดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
มายมายฟังนะโรงเรียนที่น้องเรียนอ่ะเพื่อนๆเขามีแต่คนฐานะดีนะลูกแล้วถ้าเกิดว่าให้น้องแต่งตัวขี้เหร่ล่ะน้องก็ต้องอับอายคนอื่นน้องก็ต้องถูกคนอื่นรังเกียจสิลูกมันจะส่งผลต่ออนาคตน้องนะมาย
แล้วอนาคตของมายคะ แล้วความรู้สึกของมายล่ะแม่ แม่ไม่เคยคิดถึงมันเลยใช่ไหม มายเรียนมหาวิทยาลัย มายต้องส่งเสียตัวมายเรียนเอง มายต้องกู้เรียน ทำงานพาร์ทไทม์ เพื่อหาเงินเอาไว้กินไว้ใช้รายวัน แม่กับป้าไม่เคยให้เงินมายเลย แต่กับน้อง มันไม่เคยเป็นแบบนั้น แม่กับป้าให้น้องทุกอย่าง ทั้งที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันอะ แต่ใช้ชีวิตต่างกันอย่างกับอยู่คนละโลก แล้วตอนนี้ แม่กับป้า จะมาใช้เหตุผลอะไร ให้มายกลับไปดูแลล่ะคะ
มายมายฟังแม่นะมายเป็นลูกคนโตมายก็ต้องแบกภาระให้มากกว่าน้องสิลูกจะมานั่งน้อยอกน้อยใจทำไม แล้วอีกอย่างอ่ะมันก็เป็นเรื่องอดีตที่มันผ่านมาหลายปีแล้วนะลูกมายจะขุดคุยทำไมเอาเป็นว่ารอบเนี้ยมายอภัยให้แม่นะลูกนะ
ปล่อยให้มันเป็นอดีตอย่างนั้นเหรอคะ ไม่มีทาง เพราะทุกอย่างมันฝังอยู่ในใจมาย มันอยู่ในความทรงจำของมายมายไม่เคยลืมได้ ตอนนั้นสิบปีที่แล้ว พอมายรู้เรื่องว่าแม่จะได้ค่ารื้อถอนบ้าน ผู้ใหญ่บ้านเขามาบอกกับมาย มายดีใจมาก มายคิดว่าแม่จะบอกข่าวดีนี้กับมายด้วยตัวแม่เอง แต่พอมายกลับไปถึงที่บ้าน ไม่มีใครอยู่เลยสักคน ทุกคนทิ้งมายไปกันหมด โดยที่ไม่บอกมายสักคำ
เอา
แม่ แม่จริงๆด้วยอ่ะ แม่ นี่ มายตามหาแม่มาตั้งนานเลยนะคะ มายได้ข่าวว่าแม่อยู่ในหมู่บ้านนี้มายเดินหาแม่ทุกซอยเลยนะ แม่ ทำไมแม่กับป้าถึงย้ายออกจากบ้านนั้นแล้วไม่บอกมายสักคำเลยล่ะคะ
มาย แกนี่มันเก่งจริงๆเลยนะ ตามฉันเจอจนได้จะตามไปถึงไหนเนี่ยฮะใจคอจะเกาะฉันเป็นปิงเลยหรือไงเนี่ยฮะ
ทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะคะ มายเองก็เป็นลูกสาวแม่เหมือนกันนะ มายเกาะแม่ที่ไหนกันนะ แล้ว แล้วมายก็ได้ข่าวมาว่า ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าแม่ได้เงินชดเชยค่ารื้อถอนบ้านแล้วสองล้าน แล้ว แม่จะทิ้งมายอย่างนี้เลยเหรอคะ
โอ้ยมายเอ้ย แกนี่มันจริงๆเลย ฮะเอาละเอาละไหนๆแกก็ตามฉันจนเจอละเอาเป็นว่าฉันจะให้เงินแกสองหมื่นไปตั้งต้นชีวิตนะมายแล้วหลังจากเนี้ยก็ไม่ต้องมาเจอฉันอีกโอเคไหม
อะไรกันคะแม่ แม่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ นี่ แม่จะทิ้งมายจริงๆอย่างนั้นเหรอคะ ถ้าเกิดแม่จะทำกับมายแบบนี้ อย่างน้อยๆ แม่ก็ น่าจะให้เงินส่วนแบ่งของมายไม่ใช่หรือไงคะ
อะไรมาย ส่วนบ่งส่วนแบ่งอะไร แกอย่าลืมนะว่าเงินส่วนนั้นน่ะฉันเก็บไว้ให้ตอนมันแต่งงานส่วนแกเป็นลูกผู้หญิงพอสักพักหนึ่งแกแต่งงานไปอยู่กับคนอื่นแกก็เป็นครอบครัวคนอื่นไปแล้วมายเพราะฉะนั้นฉันให้เงินก้อนนี้แกไม่ได้จริงๆ ก็อย่างว่านั่นแหละ ฉันจะให้แกสองหมื่น แล้วต่อไปเนี้ยแกกับฉันก็ตัดขาดกันสักทีได้ไหมไม่ต้องมาเจอกันอีกเข้าใจไหม
แม่ แต่ยังไงมายก็เป็นลูกแม่นะ แม่จะทิ้งมายง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะ งั้นเงินสองหมื่นนั่น มายไม่เอาแล้วก็ได้ค่ะ มายลานะคะแม่
ตามใจแกแล้วกัน
คำพูดพวกนั้นน่ะ มันยังฝังอยู่ในจิตใจของมาย มายไม่มีทางลืมมันไปได้หรอกนะคะแม่ ในเมื่อสิบปีที่แล้ว แม่ตัดสินใจที่จะตัดขาดความสัมพันธ์กับมาย แล้วมายเคารพการตัดสินใจของแม่ ตอนนี้ แม่ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของมายเหมือนกันค่ะ เชิญกลับไปหาลูกชายหลานชายสุดที่รักของแม่กับป้าเถอะนะคะ อย่ามายุ่งกับมาย
ไม้ แต่ตอนนี้น้องชายไม้แล้วก็น้องสะใภ้ไม้นะ มันไล่พวกเราทั้งคู่ออกจากบ้านเลยนะลูก ไม้กลับมาอยู่กับพวกเรานะลูกนะ ที่ผ่านมาแม่ขอโทษเรามาเริ่มกันใหม่นะไม้
<laughs> ว่าแล้วเชียว ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ ถ้าแม่ไม่โดนน้องทิ้ง แม่ไม่มีทางโทรมาหามายหรอก ความสัมพันธ์ของเรามันจบไปตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วค่ะแม่
ไม้ แม่ยอมรับนะนะลูกว่าสิ่งที่แม่ทำกับป้าน่ะ มันผิดมหันต์ลูกตอนนี้พวกเราคิดได้แล้วไม้ ไม้มาช่วยพวกเรานะลูกนะมาช่วยป้านะไม้
ก็ได้ค่ะ มายช่วยแม่กับป้าก็ได้ มายจะโอนเงินให้แสนหนึ่ง ถือเป็นค่าตอบแทนที่แม่ให้มายเกิดมามีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่นับจากวันนี้เป็นต้นไป เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก ส่วนเบอร์นี้ มายก็จะเลิกใช้ อย่าพยายามติดต่อหามายอีก ขอให้เราต่างคนต่างอยู่ ใช้ชีวิตกันคนละเส้นทาง อย่ามาข้องเกี่ยวกันอีกเลยนะคะ
ไม้ไม้ลูกไม้ พี่นิด ไม้โอนเงินมาจ่ายค่ารักษาพี่แล้วนะ หนึ่งแสนบาท แต่ไม้บอกว่าหลังจากนี้ ไม้จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับพวกเราแล้วพี่ มันคงเป็นเวรกรรมของฉัน ที่รักลูกไม่เท่ากัน
ฉันก็ผิดเหมือนกัน มีหลานอยู่สองคน ไม่รักเท่ากันเลย ฉันก็ผิดเอง ที่ฉันไม่เคยห้ามแกเลย
มันคงเป็นเวรกรรมของเราทั้งคู่นะ
คนเป็นลูกรักทำอะไรก็ไม่ผิด คนเป็นลูกชังทำอะไรก็ไร้ค่าไม่มีความหมาย